ห้า เทคนิคทำเพจขายของบน Facebook ยังไงให้ขายดี หนึ่ง ตั้งชื่อเพจดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ตั้งชื่อเพจให้สามารถสะกดได้ง่าย หลีกเลี่ยงการใช้อักขระพิเศษโดยไม่จำเป็น ชื่อเพจต้องไม่ซ้ำ ควรสื่อถึงธุรกิจหรือสินค้าของร้าน สอง ลงช่วงเวลาที่ผู้ติดตามเพจออนไลน์เยอะๆ โพสต์ขายสินค้าให้ตรงกับช่วงเวลาที่ลูกค้าที่ติดตามเพจออนไลน์อยู่มากที่สุด สาม ใช้ cover photo ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งแรกที่ทุกคนจะเห็นคือภาพ cover photo ร้านค้าจึงควรใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยอาจใช้ภาพในการทำ branding ให้ร้านค้าเป็นที่รู้จัก หรือใช้แจ้งโปรโมชั่นโฆษณาสินค้าใหม่ สี่ ใส่ปุ่ม call to action คือปุ่มหรือป้ายแบนเนอร์ที่มีการฝังลิงก์ของหน้าเว็บไซต์ที่ต้องการไว้ เมื่อลูกค้าคลิกปุ่มดังกล่าว ก็จะพาไปยังเว็บไซต์ที่ตั้งค่าไว้ หรืออาจจะเป็นหน้า Facebook Messenger ห้า เล่นกับกระแส การเล่นกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ สามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการขายให้กับสินค้าของเรามากขึ้น สนใจติดต่อได้ที่